สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วุธ อัษฎาวุธ โชว์รูปคู่สวีทคนรักหลังจับมือฝ่าข้อครหา มีภรรยาไม่สวย เรียกได้ว่าค่อนข้างอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานทีเดียวละค่ะสำหรับวุธ อัษฎาวุธ อดีตพระเอกหนุ่มที่ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลัง โดยวุธได้รับตำแหน่งหนุ่มแพรว 1992 ที่มีผลงานละครเรื่องแรก คือเรื่องบัลลังก์เมฆ และเจ้าตัวนั้นในปัจจุบันได้สมรสกับภรรยานามว่าพานิชโดยมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน นามว่าสิงห์ แต่ก็ไม่วายเจอกระแสจากชาวเน็ตว่าภรรยาไม่สวย โดยทางด้านวุฒิได้ออกมาตอบกลับว่าสำหรับผมเขาคือคนที่สวยที่สุด ทำเอาได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ซึ่งล่าสุดทางด้านวุฒิได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับภรรยาสุดสวีท ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน งานนี้ทางด้านแฟนคลับแห่เข้ามาแซวกันอย่างมากมาย พร้อมกับบอกว่าคนที่สองต้องมาแล้วค่ะ นั่นเอง